โอเค สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัส ธนันการมณีค่ะ คลิปนี้นะคะ โอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาลบภาพพื้นหลังนะคะ ในแอปของ Remove นะคะ อันนี้มันจะลบง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาติดตั้งที่ Play Store นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ User ของอ่าเครื่องโทรศัพท์ของแต่ละคนนะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็จะเป็น App Store นะคะ ถ้าเป็น Android อย่างเงี้ยก็จะเป็น Play Store โอเคนะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ค้นหานะคะ กดค้นหาตรงเนี้ย อ่า พิมพ์เข้าไปนะคะคำว่า remove นะ โอเค เดี๋ยวเอาพิมพ์ให้ดูนะคะ R E M O นะคะ R E M O V E V E โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ remove bg ตรงนี้นะคะ ข้างบนสุดเลยนะคะ ก็คือโอทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็กดคำว่าติดตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอเปิดเข้าไปเลยนะคะปุ๊บอ่าอันนี้ก็คืออ่าได้ทำการนะคะนะคะดาวน์โหลดอ่าทำการลบมาบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะคะสำหรับคนที่ขึ้นหน้าใหม่นะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะอ่ามันจะมีโชว์อยู่นะคะ ให้ดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ กดตรงนี้เลย โอเคนะคะอ่ากดเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลือกรูปภาพนะคะ มันจะมีให้เราเลือกภาพจากนะคะโฟโต้นะคะ จากรูปภาพนะคะ หรือจากถ่ายเองก็ได้ หรือจากแอปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนของโอนี่จะเลือกรูปภาพนะคะอ่าทีนี้ก็ภาพทั้งหมดนะคะ นี่คือภาพของพี่แหม่มนะคะ จะทำการลบ โอเค เริ่มจากภาพนี้นะคะอ่ามาแล้วอ่าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นะคะทำการดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้ดาวน์โหลดเลย กดปุ๊บอ่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นโอจะเพิ่มอีกนะคะ โดยกดข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะทำการลบหลายรูปอยู่นะคะ โอเค กดเข้าไปนะคะ เลือกจากรูปภาพอ่าเมื่อกี้นี้ภาพนี้อ่าอีกภาพหนึ่งตรงนี้นะคะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ หมุนอยู่กำลังโหลดอ่าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ดาวน์โหลดอ่าเมื่อกี้นี้โอดาวน์โหลดเป็นนะคะอ่าเป็นตัวมาร์กหน้ากับตัวผ้าอนามัยตัวกลางคืนเนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวโอก็เข้าไปดูในรูปภาพนะคะอ่ากดที่รูปภาพเนี่ยค่ะ เห็นไหมภาพมันจะขึ้นมาแล้ว ที่เราโหลดไปเมื่อกี้นี้ลบ background เรียบร้อยแล้วสองภาพนะคะ ทีนี้โอจะทำการลบอีกนะคะ เพราะว่าจะพรุ่งนี้จะใช้ภาพเยอะเลย จะทำการตัดต่อให้เสร็จวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะอ่าทำเป็นวิดีโอนะคะ ก็จะเข้าที่นะคะเนี่ย เวลาเราติดตั้งแล้วมันก็จะมาอยู่แบบนี้ให้กับเราอ่าอยู่หน้าจอหลักแบบนี้ให้เราเลยนะคะ กดเข้าไป เราก็ทำการนะคะ เลือกรูปภาพตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ เลือกจากรูป อ่ะ กดที่รูป เลือกจากทั้งหมดนะคะ เมื่อกี้ อ่ะ ตัวกันแดดนะคะ กันแดดเสร็จปุ๊บ กดดาวน์โหลดหนึ่งที โอเค ดาวน์โหลดแล้วก็มากดที่เพิ่มภาพอีกภาพใหม่นะคะ จะทำการโหลดอีกหลายภาพเลย อ่า ตัวมาร์กหน้าอีกด้วย อ่า กดดาวน์โหลด เรียบร้อยนะคะ ยกเลิกไป แล้วก็มากดที่เพิ่มรูปภาพข้างบน กดที่รูป เลือกรูปภาพ จะสังเกตนะคะว่าด้านล่างเนี้ยค่ะ เห็นไหม ที่โอ้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะ อ่า ส่วนภาพพวกนี้ก็คือยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดนะคะ จะดาวน์โหลดให้หมดเลย จะทำการลบพื้นหลังให้หมดเลย โอเค อ่า กดดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็กดที่เลือกภาพถ่ายใหม่ เลือกทั้งหมด อ่า ตัวน้ำไฮโดรเจน สีฟ้า โอเค กดดาวน์โหลด โอเค แล้วก็เลือกภาพใหม่ เลือกจากรูป ไฮโดรเจนมาแล้ว ไฮโดรเจนสีแดง อ่า อันนี้มันจะทำให้เราลบภาพพื้นหลังได้ง่ายมาก จะสังเกตนะคะ เห็นไหม แป๊บเดียวเนี่ย โอ้ได้กี่ภาพแล้วไม่รู้นะคะ เยอะมากเลย อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัว เอ็น ยี่สิบเอ็ด กลางคืน Extra อ่า มาแล้ว โอเค เนี่ยค่ะ ก็ดาวน์โหลดนะคะ โอเค แล้วก็เลือกภาพใหม่ <laughs> เลือกจากรูป อ่า แล้วก็อันนี้อีก เอ็น ยี่สิบเอ็ด กลางคืน Extra อีกตัวหนึ่ง อ่า มาแล้ว ก็ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกภาพใหม่ ง่ายไหมคะ แบบนี้ลบภาพพื้นหลัง ง่ายใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้เราก็ต้องไม่ต้องเสียเวลานะคะ ในการลบภาพพื้นหลัง เราก็แค่เอาภาพของเราเนี่ยไปตัดต่อได้เลยในแอป Pink Ad นะคะ เป็นแอปที่สองของเรานะคะ เดี๋ยวเปิดอีกนะคะ ยกเลิก อ่ะ กดที่รูปภาพ เลือกที่รูป ปุ๊บ ถึงไหนแล้ว ตัวนี้ โอเค เพิ่มตัวนี้ ดาวน์โหลด โอเค กดดาวน์โหลด แล้วก็มากดที่อัปโหลดรูปภาพใหม่ เลือกจากรูป ได้กี่รูปแล้ว โอเค รูปสุดท้าย อ่าปั๊บ เสร็จแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูนะคะ รูปภาพของเราเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึง ไม่ถึง ห้า นาทีเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก รูปเลยนะคะทำแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ง่ายไหมคะแบบนี้โอเคนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ตามตามคลิปที่โอบอกนี่เลยนะคะ แล้วเราจะเอาภาพมาตัดต่อนะคะ ในแอป PicsArt ต่อก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพที่เราตัดต่อใน PicsArt แล้วก็ใน Snapseed ใส่ตัวหนังสือนะคะ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ